นิด แล้วก็อยากให้ทุกคนมาดูกันคืนนี้เพื่อที่จะแบบว่าเหมือนส่งท้ายเพียงเธอ ค่ะ
ใช่ค่ะมาร่วมส่งตัวละครกลับสู่นิยายด้วยกันนะคะ
อืม
EP สุดท้ายแล้วเพียงเธอค่ะ
มันจะเข้มข้นหรือมันจะไปขนาดไหน
คือออมว่ามันเป็นเหมือนแบบบทสรุปแบบมากกว่าว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างแบบความสัมพันธ์ในครอบครัวที่ขัดแย้งกันหรือว่าการเจ็บไข้ได้ป่วยการผ่านเรื่องราวต่างๆมาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยออมว่ามันค่อยๆคลายปมมากกว่าอาจจะไม่ได้คือต้องเรียกว่าช
อ่า
อื
ิลๆดีกว่าค่อยๆแก้ไปด้วยกัน
ม
อืมอ่ะมี
ค่ะ
spoil นิดนึงเป็นยังไงประมาณไหนประมาณไหน
ก็มันก็จะเป็นหลังจากที่เราบริจาคไตให้เขาเนาะก็จะไม่ได้เจอกันแล้วมันก็จะมันเกิดการกลับมาเจอกันครั้งแรกแล้วก็มีปัญหาที่พ่อ ยังไม่ได้แก้ไขว่าสรุปเราจะอยู่กันยังไงต่อ
อืม
ใช่ค่ะก็จะมีคืนนี้มาเฉลยค่ะ
ใช่ค่ะ
อย่างพอเรื่องนี้จบมันใจหายไหมเพราะว่า กว่าจะ
ใจหาย
ใจหายเมื่อกี้พี่หลิงพูดแล้วพี่หลิงจะร้องไห้คือเหมือน
ใจตอนเมื่อกี้พูดว่าสุดท็อปพูดว่าสุดท้ายปูแบบใจหายแบบ
อืม
ข้างในแบบว่ามีความรู้สึกเยอะมากเลยค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วแบบ เราคิดย้อนกลับไปอ่ะมันเหมือนแบบเราเพิ่งถ่ายกันเองไม่ใช่หรออะไรอย่างเงี้ย
เมื่อต้นปี
อืม
ใช่มันเพิ่งแบบ แป๊บแป๊บเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วแป๊บเดียวมันก็ออนแล้วมันก็จบแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือ
อืม
เราไม่รู้ว่าในอนาคตแบบมันจะเป็นยังไงนึกออกไหมคะแบบเราจะเป็นยังไงกันต่ออะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยใจหาย
อืม
อื
เออ
ม
อย่างพอจบเรื่องนี้แต่ละคนได้ skill ยังไงบ้าง
จริงๆก็หลายอย่างนะแบบภูมิต้านทานในทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยให้เราแบบอด <laughs> ให้เราแบบอดทนอดทนในทุกๆเรื่องที่แบบผ่านเข้ามาในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงานเรื่องการใช้ชีวิตหรือว่า
อ่า อ่า
อยู่กับผู้คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ในภาคของออมโตขึ้นยังไงบ้างเพราะว่าก่อนหน้านี้เราเรียนเพราะเรื่องนี้มันจบแล้วหมายถึงเราเรียนจบแล้วปริญญาค่อยถ่ายเรื่องนี้ใช่ไหม
ไม่ต่างกันเหมือน
อืม
เออ
กันเหมือนกันเพราะว่าแบบสุดท้ายแล้วพี่แหม่มกับคุณแม่ก็ช่วยกันจัดตารางงานอยู่ดี
เออ
อืม
ตารางเรียนจริงๆตอนนี้ก็เรียนโทอยู่นะก็แบบ
มีเวลาเหรอ
ก็มีหนูทำตามส่งงานเอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็
เออ มันโตขึ้นยังไงในความหมายของ ออม
มันโตขึ้นยังไงหรอ
กินกาแฟละ
กินกาแฟแล้ว
เออทำไมทำไม
ตอนแรกปกติจะต้องฝากพี่หลิง
ทำไมอ่ะ
เออ
สั่งเพราะแม่ไม่ให้กินกาแฟ
คือปกติน้องจะต้องแอบกิน
ทำไมอ่ะ
แอบกินในที่นี้คือน้องอ่ะคือเหมือนแม่ไม่อยากให้กินกาแฟ
แม่ไม่อยากให้ติดกาแฟ
ใช่แล้วเวลา
อ่า
อืม
น้องง่วงอ่ะก็จะแอบกระซิบ
อ่า
พี่ให้สั่งให้อะไรอย่างเงี้ยแต่
เออ
อ่า
เรื่องเนี้ยน้องสามารถถือกาแฟเข้ากองได้แล้ว
ใช่
อันนี้เราเล่น
อ่า อ่ะเป็นไงบ้างคะอันนี้
หมายถึงว่าก็จริงแต่ว่ามัน
อันนั้นเรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง
อ่ะเป็นยัง
อันนี้
อ่ะทำไม
ไงเป็นยังไง
ก็เรื่องจริง
แม่ถึงไม่อยากให้กินเพราะว่า
ไม่อยากให้ติดกาแฟไงคือเขามองว่าแบบเฮ้ยถ้าเราติดกาแฟนมขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็แบบเพิ่มแคลอรี่เนาะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะแต่ว่าประเด็นเราโชคดีว่าเราติดกาแฟดำ
อ่า
อเมริกาโน่เหรอเนี่ย
อเมริกาโน่
อ๋อ
เออ
ใช่คือชอบกินกาแฟมากตอนเนี้ย
อันนี้
แต่ออมค่อนข้างที่จะถ้าแบตลงเราจะตอนเย็นๆนะแล้วถ้ากินตอนเย็นกลางคืนก็ไม่นอนเลยดิ
หนูไม่ได้กินตอนเย็นหนูกินตอนเช้าจริงๆชอบกินกาแฟมากใช่คือแบบตั้งแต่แม่อนุญาตให้รับประทานกาแฟแล้วก็คือ
ให้มันตื่น
อุ้ยชอบกินกาแฟมากๆเลยล่ะค่ะอย่างนี้
เออมัน happy ไหมครับเวลากินกาแฟทุกครั้ง
เออ
happy เนาะพี่ติดกาแฟไหมหนูบอกเลยมันอร่อย
เออ
เออ
ไม่ประเด็นนี้ได้ยังไง
อ่ะอย่างหลิงเขาติดกาแฟเราต้องซื้อไงให้น้อง
หนูก็ไม่รู้พูดไปเรื่อย
ฮะ
เราต้องเสิร์ฟทุกวันนะ
ซื้อ เออต้องรู้ใจไหมว่ามันต้องแบบไหนคั่วอ่อนคั่วเข้มหรือยังไง
เธอรู้ว่าเขากินกาแฟอะไร
ก็กาแฟดำไม่กินกาแฟนม
เออ
ใช่
คั่วอะไรคั่วอะไร
น้อง น้องดูไม่กินคือพี่อยากกินคั่วอ่อนแต่ว่าน้องดูกินคั่วกลาง
เอ
เออ
ใช
อ
ไออ่ย่างเมื่อก่อนพอเราแอบ ซื้อให้เขาเป็นยังไง
แอบสั่งแอบใช่แอบ
แอบได้
ไม่หมายถึงว่าสมมติหลิงอืมซื้อมากินน้องก็อาจจะแบบอ่ะขอกินด้วยนะหรือว่าเวลาอยู่ในกองอ่ะหลิงก็จะสั่งกองว่าแบบเออขอกาแฟแก้วหนึ่งหน่อย
เขาจิบเหรออย่างนี้เหรอ
ให้หลิง
ให้หลิงขอกาแฟหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่หลิงมาวางไว้โต๊ะออมแล้วก็
อ่า อ่า
น้องก็กิน
เออ
แล้วหลิงไม่รู้เหรอแม่เขารู้ว่าเราแอบให้ลูกเขากิน
แม่ก็น่าจะไม่รู้นะ
เดี๋ยวไปรู้แล้วเหรอ
แม่ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้ตอน
แต่ตอนนี้รู้แล้ว
เออตอนนี้รู้เพิ่งรู้เมื่อกี้แต่ว่าตอนนี้กินได้แล้วไงไม่
เนี้ยรู้แล้ว ใช
อ่าแล้วตอนนั้นเรากินยั่งไงออมแอบกินอย่างเงี้ยเหรอ
เป็นไร
ก็บอกของพี่หลิงแล้วพอแม่รับตาแม่ปุ๊บก็ สูบกาแฟใช่กระดกกระดกแบบไว
กระดกเหรอ เออ อ่าแล้วเราเป็นไงบ้างหลิงพอจบเรื่องนี้ไปมันเป็นยังไง
เดี๋ยว
อ่ะกลับนะกลับเรื่องละ
ที่โตขึ้นมีแค่เรื่องเดียว
ใช่
เดี๋ยวค่อยมาถามว่าใครแต่ละคน
เดี๋ยวกลับมากลับมา
โอเค
โตยังไง
ก่อนอ่ะ
โอเคมาหลิงก่อนก็ได้
อาหลิงเป็นยังไงบ้างพอจบเรื่องนี้มันเป็นยังไงเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้าง
อ่ะกลับไปเรื่องละเออ
มันเปลี่ยนแปลงยังไงหรอจริงๆมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มอบประสบการณ์แบบ
อืม
action ให้หลิง
เออเออ
ใช่อืมก็รู้สึกว่า เป็นอีกซีรีส์หนึ่งที่มันต้องใช้ ทั้งแรงใจทั้งแรงกายลงไปใช่
อืมอืมอืม
อืมการทำงานก็เหมือนเดิมค่ะก็สะสมประสบการณ์มาเรื่อยๆ
อืม อืม
ใช่
อืม
แล้วถ้าเรื่องหน้าบูอีกเราไหวไหม
ไหวสิก็
อืม
เพราะเรามี skill นี้แล้ว
ยังไหว
อืม
ใช่เหมือนเราก็ฝึกร่างกายมาเรื่อยๆเพื่อที่จะ
อืม
อืม
เผื่อมีงานอะไรเราก็พร้อมที่จะรับมือค่ะ
อืม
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 อาหลิงรีวิวออมเป็นยังไงบ้างน้องโตขึ้นไงนอกจากกาแฟ
นอกจากกาแฟเหรอ
แต่นี้พี่หลิงพูดหมดเลยนะ <laughs> เรื่องโตขึ้นนะ
เออ น้องก็ดูโตขึ้นนะหมายถึงว่าเออที่ผ่านมาน้องก็ดูเอม เขาเรียกว่าอะไรอะรับมือกับอารมณ์ตัวเองได้ดีขึ้น
อ่าอ่าอ่า
ใช่
อืม
จากแต่ก่อนเวลาแบบเวลาเวลาเห็นคอมเมนต์น่ะ
อ่าอ่า
เออน้องอาจจะแบบ เออมี sensitive บ้างแต่ตอนนี้เหมือนเริ่มรับได้แล้วเริ่มแบบเหมือน
อืม
เข้าใจเออเออ
เข้าใจทำความเข้าใจกับอารมณ์ความเข้าใจกับ
อืม
อะไรต่างๆ
ที่เข้ามา
ที่เข้ามาใช่
อืม
มันต้องปลอบยังไงมันต้องปลอบอะไร
ค่ะ
คือปกติอ่ะไม่คือปกติเวลาหนูเจอแบบ สมมตินะสมมติคอมเมนต์เฉยๆอะไรเงี้ยแบบ เราจะไม่รู้จะไปบอกใครเพราะถ้าบอกคุณแม่ก็จะ
เครียดไปกัน
แม่ก็จะกลัวเครียดใช่ไหมเราก็เลือกที่จะมาเล่าให้พี่หลิงฟังคนแรก
อ่า
เวลามีดราม่าอะไรแล้วแต่พี่หลิงจะรู้คนแรกแล้วก็
อืม
เออคนพบว่าเขาให้ความสบายใจตรงนั้นกับเราเยอะมากว่า
อืม
เฮ้ยมันจะเป็นไปอย่างนี้นะอะไรเงี้ยเราไม่สามารถแบบควบคุมความคิดคนอื่นได้ถึงแม้ว่าเราจะมีเหตุผลของเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็สอนให้เราดีลกับสิ่งเหล่านี้ได้อะสิ่งที่อยู่เหนือการ
ควบคุม
ครอบคลุมของเรา
อ่าแสดงว่าเขาไม่ได้เข้าข้างเราแต่แค่ให้คำปรึกษา
ให้เหตุผล
เข้าใจเขาให้เราเข้าใจว่าแบบมันเป็นอย่างนี้นะ
เออ
คือเราเหมือนต้องบอกเหตุผลว่ามันอะไรยังไง
อืมใช่เหมือนหลิงเป็นคนที่เหมือนยืนอยู่บนความเป็นจริง
อืม
มากกว่าการเข้าข้างใครสักคนหลิงจะเป็นคนรับฟังมากกว่าอะ
ใช่ใช่ใช่
อ่า
ถ้าถึงเวลาที่น้องออมต้องการคำแนะนำจริงๆถึงจะแบบเอออย่างยิ่งเนี่ยเหตุผลเป็นยังไงเรื่องที่เกิดขึ้นมัน
อืม อืม
จริงรู้สึกไงที่เราแบบเป็นคนแรกที่ต้องปรึกษา
แต่น้องออมก็ปรึกษาแต่
เอาไม่หยุด
ตลอด
<laughs> น้องออมก็ถ้ามีอะไรก็ โทรมาหรือว่าทักมาปรึกษาตลอด
เออ
ตลอดจริงๆทุกเรื่องเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
อ้าวแล้วออมแยกยังไงหมายถึงว่า อารมณ์เรากับความที่แบบว่ามองเหนือปัญหา มันแตกต่างยังไงสำหรับออม
น้องออมก็มีระเบิดออกมาบ้างนะ
คือ
นิดนึงไม่หมายถึงว่าก็
นิดหนึ่ง
ระเบิดไว้ก่อน
ระเบิด
ระเบิดไว้ก่อน
ในที่นี้ไม่ได้เป็นในทางโมโหอาจจะแบบระเบิดในทาง
อินอินอินไปกับมัน
ไม่บางทีแบบระเบิดมันมีหลายทางอย่างเช่นแบบระเบิดอารมณ์แซดระเบิดอารมณ์โมโห
เออ
อ๋อ
มันมีหล
อ๋อ
ไม่ได้ระเบิดแบบรุนแรงอย่างนั้นนะไม่ใช่ใช
ายมุม ใช่ใช่ มันบางครั้งเราก็โทรไปแบบหลิงมันดีลยังไงวะอะไร
่
อ๋
อย่างเงี้ยใช
มันก็เออมัน
อ
่
ก็แล้วแต่ใช่แต่ว่าคือหลังจากนั้นน้องก็มันสามารถคิดได้แหละ
อืม ใช่เราก็โตขึ้นหมายถึงแบบเราก็เสริมสร้างความมั่นใจในตัวเองเราก็แบบอ่ะ
เออ เออ
วิธีการอยู่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มันเป็นยังไงอะไรเงี้ยต่อให้ณวินาทีนั้นเราไม่มั่นใจแค่ไหนหรือว่าตื่นเต้นอะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยมันก็คือการที่เราต้องรวบรวมความมั่นใจกลับมา
อืม เออ
ต่อให้เราจะเจอเรื่องอะไรมาก่อนหน้านี้ประมาณ5 นาทีอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือจัดสรรมันเอง
ใช่
อืม
จัดสรรความรู้สึกไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็ตาม
อืมแล้ววันนี้เรามีภูมิคุ้มกันยังไงบ้าง
ภูมิคุ้มกัน
เยอะไหม
เอาเป็นเรื่องๆไปดีกว่า
อ๋อดิวไปทั้งเรื่องเหรอ
<laughs> อ่ะ
อ๋อแล้วแต่เรื่อง
อาจจะเป็นเรื่องๆแล้วแต่เรื่องไปอะไรอย่างเงี้ยค่อยๆ
แล้วแต่เรื่อง
เออ
ค่อยๆแก้กันไปเนาะค่อยๆแก้กันไป
แต่แค่ว่าโอเคขึ้นจากเมื่อก่อนโอเคขึ้นเยอะ
อะไรนะ โอเคขึ้นโอเคขึ้นอืม
อืมอ่ะเป็นไงบ้างพอเรื่องนี้จบหลายคนก็มองว่าอ้าวแล้วหลิงออมจะยังไง
อืมจบแล้ว
แล้วยังไงต่อ
ต่อ
แล้วยังไงต่อ
ไป
เออถามพี่ได้ถามพี่ไหม
ก็นั่นแหละพี่ดิวอยู่ไหน
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วนะไม่เกี่ยวนะคนเดียวนะ
<laughs>
ยังไงต่อหลายคนรู้สึกว่า
เออหลายคนแบบว่าแล้ว
ก็
อืม
ยังไงต่อไปคู่เรา
ต้องติดตามแต่ว่ารู้แค่ว่าตอนนี้ก็จะมีแฟนคอนที่จะเร็วนี้ที่เรายังแบบ
เออ เออ
work กันต่อแบบ
เออ
ใช่
ซ้อมซ้อมอยู่ใช่แต่ก็ต้องรอติดตามว่าหลังจากแฟนคอนอ่ะมีอะไรอีกไหม
อืม อืม
แต่ก็ยังเจอเราตามอีเวนท์ที่แบบว่าที่เขา
อืม
ให้เราไปได้
โอ้โห
เขาเรียกว่า
ให้เรา
น่าสงสาร
อะไรอะ
ไปได้น่าสงสารจังเลยลูก
นะลูก น่าสงสารเลย ไอ้อย่างแฟนคอนเตรียมความพิเศษเป็นยังไงบ้าง
ครั้งนี้
คะ
เตรียมยังไงบ้างคู่เรา
มันแบบ มันใหญ่มากเลยอ่ะมันแบบหมื่นกว่าที่นั่ง Impact Arena เมืองทองธานีนะคะ Her to Hers เฮ้ย
Her and hers
Her and Hers First Fan Con หลิง-ออมนะคะ
เออแอน เออ
ซ้อม
มันเป็นอะไรที่เหนือการคาดหมายเรามากๆไม่คิดว่าชีวิตนี้จะได้
อ่า
แสดงใน Impact
อืมอืม
ไม่คิดว่าชีวิตนี้จะมีคนรู้จักเยอะขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ต้องขอบคุณทุกคนที่ทำให้เรามาอยู่จุดนี้ได้ทำให้เรามาอยู่จุดนี้โดยที่เราเป็นตัวเองได้ โดยที่เราแบบไม่สูญเสียความเป็นตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันทำให้แบบมันทำให้เราแบบเออมีกำลังใจในการทำงานเหล่านี้มากขึ้น
ก็ช่วงนี้ก็ซ้อมทุกวัน
เออ
ซ้อมทุกวัน
แล้วก็ไปเรียนด้วย
เออแต่
ซ้อมทั้งซ้อมทั้งเรียนทั้งแบบว่าทั้งวันเลย
อืมกังวลอะไรไหมเพราะว่ามองไปคนหมื่นคนนั่งดู
นี่ไง ช่วงนี้พี่ๆไม่ค่อยเจอพวกเราใช่ไหมล่ะ
ไหน
ใช่ไงก็เลยแต่เนี่ย
อ่า
เนี่ยแอบอยู่ในห้อง
รอบกี่เดือนเนี่ยเพิ่งมาพูดกันเนี่ยเออ
เขาบอกว่าอะไรรู้ป่ะเขาบอกว่าเนี่ยหลิง-ออมหายไปไหนก็ไม่รู้ช่วงนี
เนี่ยแอบอยู่ในห้องอะไร ก็นี่ไงเต้รียมแฟนคอนอยู
เออ
เนอ่ะ
ค่ะ
spoil นิดนึงว่าจะเห็นอะไรบ้างแต่ละคน
เดี๋ยวค่ะ
แค่หลิงเต้นก็ตื่นเต้นละ
พี่เชื่อพี่มั่นใจ
เรื่อง
เห็นไหมเมื่อกี้พี่หนุ่มบอกว่าอยากเห็นหลิงเต้นมากเนี่ย
เออแล้วมันมีใช่ไหม
ครั้งนี้มีแน่
มันมี เสียงสั่นเลย
ทำไมอ่ะมัน
เราพูดให้ความมั่นใจว่าเออเห็นหมื่นคนเห็นเราเต้นแน่นอน
หมื่นคนเห็นเราเต้นแน่นอน
อืม
เราอาจจะมอบประสบการณ์แบบว่า comedy หรือว่ามอบประสบการณ์แบบประทับใจก็ได้แล้วแต่นัด
เออ เออ
moment นั้นไม่มีใครเดาได้
เรียกว่าเห็นแล้วอึ้งแน่
แต่เห็น ต้องเรียกว่าใครที่อยู่ที่นั่น happy แน่นอนค่ะ
เออ
ใช
แล้วเรา happy ไหม
่ เรา <laughs> happy
อ่ะ
อ่ะออมล่ะเราจะเห็นอะไรออม
ค่ะ
ฮะก็เห็นมีออมเต้นออมร้องแล้วก็มี guest พิเศษพิเศษเยอะแยะเลยเป็นแบบ ละอะไรนะที่เจได้ใช้อ่ะสับ guest เราอะ สุ
very famous
very famous
ค่ะ
อ่า
เออก็เชื่อว่าทุกคนสามารถร้องเพลงตามพวกเราได้แน่นอนทุกเพลง
เออสุดท้ายเราฝากปีหน้าได้เจอหลิง-ออมอีกแน่นอน
อืม เฮ้ยจริงเหรอ
พี่แค่ถามเออหนูก็ตอบเออ
อ่า
ปีหน้าก็อีกไม่กี่เดือนแล้ว
แต่นั่นเป็นประโยคบอกเล่านะ
อ่ะพี่มั่นใจว่าหนูตอบได้
ปีหน้า เนอะ
เริ่มค่ะอ่ะต่อได้เลยค่ะ
เออ
ค่ะก็ นั่นแหละอะไรนะ
หลิง
ตามที่พี่เขาพูดเลยค่ะ
เออ
รอเจอกันนะคะ
เออออมมีอะไรเสริมไหม
<laughs> เจอกันนะคะปีหน้าในฐานะอะไรไม่รู้
เออแต่ยังเป็นในฐานะหลิง-ออมอยู่
เออก็เจอกันตามงานก็ค่อยแถลงนะกัน
ใช่เจอกันตามงานก็ถามได้
ถามไผ่ได้ถ้าคิดถึง
เออ เออ
ค่ะ
อ่าอินเสิร์ตกัน
โอเคค่ะขอบคุณค่ะไอ้เสิร์ฟ
เออโตจริง
ตัวเพราะว่ากาแฟ
อ่ะเอามาฝั่งนี้มา
โตกับ